สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านนะครับกับพบช่องเม้งเพชรยนต์ครับรวมรถมือสองนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับกับพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่ครับสินวงศ์ครับสี่สิบหกที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงครับลำผักชีครับเขตหนองจอกครับกรุงเทพมหานครคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดครับในย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมที่พามารีวิวเลยรถเข้าใหม่ครับเป็นรถทัวร์ครับเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกก่อนราคาดีเพราะรถคันนี้นะครับเป็นรถเทิร์นลูกค้านะครับมือเดียวสภาพเดิมสวยครับกับ Mitsubishi ครับ Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที Premium โฟร์ ด้วยครับสี่ครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้จดทะเบียนปี สิบหก นะครับรถบ้านนะครับมือเดียวครับสภาพเดิมสวยครับต้องบอกก่อนครับลูกค้าท่านเก่าตกแต่งครับดีไซน์ด้านนอกผิวนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะครับเป็นงานครับโปรเจคเตอร์นะครับของตัวนะครับงานออโต้ที่เป็นหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daylight ครับให้เรียบร้อยนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัวนะครับ Mitsubishi Pajero ครับถือว่าน่าใช้งานมากๆด้วยออปชั่นที่ให้มานะครับได้ตัวขับสี่ราคาดีด้วยนะครับคันนี้ครับผมบอกเลยนะครับว่าอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าการออกแบบดีไซน์ให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังนะครับรอบคันนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ด้านหน้าครับตัดหมอกคู่หน้านะครับมีให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับระบบของการแจ้งเตือนนะครับนะครับของตัวนะครับด้านหน้าด้านหลังครับอย่างละสี่จุดมีให้เรียบร้อยนะครับต้องบอกก่อนนะครับราคาคันนี้ครับเรทผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ไปปลายเท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกำลังมองหารถนะครับครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับราคาผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ไปปลายครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับเบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือในแขกของการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมเซเมนต์ก็ได้เลยครับให้ดูสภาพผิวพรรณนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับแค่ทำการชำระล้างเบื้องต้นยังไม่ได้เก็บอะไรของตรงงานเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า นะครับพละกำลังที่มา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้ครับปรับแรงบิดครับให้ถึงครับ สี่ร้อย นะครับ ห้า นิวตันเมตรนะครับสภาพผิวพรรณครับคันนี้แต่งด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วดูดุเท่ๆครับสวยๆไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ระบบการแจ้งเตือนด้านหน้าด้านข้างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์นะครับมีให้หนึ่งตัวนะครับสองตัวด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้ากระจกด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้านะครับคันนี้หกตัวนะครับเรื่องของตัวความปลอดภัยให้รอบคันจัดเต็มนะครับด้านข้างตกแต่งด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อสีดำนะครับสวยๆดุๆนะครับออกแบบให้ดูนะครับดุดันและพรีเมียมมากขึ้นล้อแม็กปัดเงานะครับรุ่นตัวท็อปนะครับของตัวพรีเมียมนะครับขนาด
นะครับไม่มีล้อ
สิบแปด นิ้วนะครับและทีมคันเลยนะครับคันนี้ผมเช็คแล้วนะครับมัดมาพร้อมกับยางปี ส องพันยี่สิบห้า นะครับของตัว Bridgestone ครับซีรียางที่มานะครับ สองหกห้า หน้ากว้างนะครับความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด ระบบเบรกที่ทั้ง สี่ ล้อนะครับระบบของการขับขี่สองนะครับขับสองขับสี่ครับมีให้เรียบร้อยนะครับสภาพภายในนะครับสวยเดิมนะครับคันนี้ครับแห้งเดิมนะครับด้านในล้อพลาสติกครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับสภาพหน้ายางได้ปีใหม่ สามารถใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับไล่มากระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญคันนี้ให้กล้องมองรอบคันแล้วนะครับให้ดูด้านหน้าติดตั้งงานฟิล์มมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบแผงประตู smart ที่นะครับด้านข้างตัดด้วยงานโครเมียมภายในนะครับให้ดูงานภายในก่อนครับจะได้เป็นงานเบาะหนังสีดำ นะครับสภาพเดิมนะครับคันนี้เบาะแท้เดิมโรงงานนะครับให้ดูงานปีกเบาะนะครับผมทำการแก้ไขให้งานปีกเบาะพวงมาลัย multifunction ระบบ paddle shift ครับที่มีให้มาหน้าจอกล้องมองรอบคันนะครับระบบงานแอร์นะครับจะได้งานออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed ครับระบบของการขับสองล้อสี่ล้อมีให้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ลาดระนาบครับพื้นที่ลาดชันนะครับคันนี้ให้ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับแต่ราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดจดไม่มีแวตครับคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับราคาดี ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท rate ผ่อนครับเพียงแค่ เก้าพัน ปลายๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือเรามองหานะครับรถครอบครัวใช้งานครับไม่ว่าจะขับในเมืองก็ดีนะครับขึ้นเขาก็ดีนะครับได้ตัวขับสี่นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจครับรีบโทรจับจองเจ้าของได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ได้ไม่นานเพราะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับต่อมาผมพามาดูโครงสร้างนะครับแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามาชมเองครับที่ทางบริษัทยนต์นะครับหนึ่งเป็นหลักของการดูรถมือสองนะครับหนึ่งร้อยโครงสร้างเลยนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ารับชมเองครับที่ทางบริษัทยนต์นะครับนะครับล้อซอฟต์เป็นอาร์คด้านข้างนะครับขออนุญาตแกะให้ดูนะครับให้ดูนะครับว่านะครับโครงสร้างนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างด้วยมาตรฐานของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ทีมงานครับ ของที่จะซื้อหรือทีมตีราคานะครับเรามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด เอ นะครับตรงนี้มือสองเข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบนะครับจากทางบริษัทครับของทาง Group Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้นะครับว่าเรามีรายละเอียดของตัวแพลตฟอร์มโครงสร้างให้ลูกค้านะครับดูแบบละเอียดแน่นอนนะครับต่อมาผมไล่ให้ดูโครงสร้างด้านข้างของตัวงานเสาบีนะครับนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการขยับตามซอกด้านในนะครับสภาพสวยเดิมสครับเพจนะครับเป็นงานเรืองแสงครับสีฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ติดตั้งด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับงานเสา เอ ด้านหน้าฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะครับหรือการขยับนะครับแผงประตูเดิมนะครับนะครับด้านข้างด้ามจับงานนะครับออกแบบนะครับให้ดูจับนะครับธรรมะแมงในการขึ้นลงนะครับหรือปิดประตูนะครับวัสดุด้านข้างนะครับเป็นงานพับหนังหุ้มด้านข้างตัดด้วยงานสี piano black สีดำนะครับเงาๆนะครับไล่มานะครับ ตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านข้างแท้เดิมนะครับโรงงานนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับบุบหรือคราบสนิมของตัวโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกยางขอบประตูนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไล่มาให้ดูภายในนะครับ ถือว่าน่าใช้งานด้วยตัวครับ Mitsubishi Pajero นานๆจะเข้ามาทีนะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่ามีแค่คันเดียว และก็ผมบอกเลยว่าราคาครับจับต้องได้สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเบาะภายในแถวสอง สภาพเบาะเดิมๆตึงๆนะครับที่พักแขนตรงกลางที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับมีให้เรียบร้อยนะครับนะครับ ให้ดูเบาะปรับพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบนะครับขึ้นลงสบายนะครับคันนี้นะครับขึ้นลงสบายโครงสร้างนะครับ งานเสาซีด้านข้างนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านบนนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างด้ามจับขึ้นลงนะครับ มีให้นะครับ ให้ดูเบาะเท้าหลังนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับเบาะนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยย่นนะครับด้านหลังนะครับ สภาพหลังคานะครับ เดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับแอร์เป็นงานแอร์ครับที่เป็นงานนะครับระบบนะครับ manual นะครับ แต่ว่าสามารถทำการปรับระบบของตัวแอร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแอร์ด้านหลังมีให้ด้านข้างตรงกลางนะครับมีให้ และก็หน้าจอนะครับมีหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ ระบบของตัวเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ใส่แผ่นได้ครับ ตรงกลางคอนโซลนะครับนะครับ ให้ดูโครงสร้างด้ามจับงานขึ้นลงนะครับ มีให้เรียบร้อยแล้วขึ้นลงสบายนะครับแผงประตูสภาพเดิมนะครับ งาน scuff plate เรืองแสงด้านข้างมีให้นะครับไฟมาทุกอย่างขอบประตูนะครับ สภาพเดิมนะครับ ต่อมาผมพามาชมนะครับ ในส่วนตรงงานรอยคัดซีโครงสร้างด้านในนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้า นะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ นี่คือคราบเศษฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมชำระล้างขัดเก็บรายละเอียดของตรงงานช่วงล่างให้ สภาพแม็กครับเดี๋ยวทำการปัดนะครับ เก็บรายละเอียดของตรงงานรอยด่างด้านข้างนะครับ ของตรงงานแม็กให้นะครับนะครับเบรกที่สี่ล้อนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ลูกค้าไปทำการนะครับไปเปลี่ยนยางนะครับได้ยางปีใหม่และยี่ห้อ Bridgestone ด้วยนะครับ ผมบอกเลยสีเช่นเนี้ยราคามีประมาณ สองถึงสามหมื่น up แน่นอนครับนะครับต่อมาผมพาไปชมนะครับด้านท้ายนะครับ สภาพท้ายสวยๆเดิมๆสปอยเลอร์ด้านบนมีให้นะครับไฟด้านท้ายจะคล้ายๆเป็นงานหยดน้ำนะครับ รุ่นของตัว Pajero นะครับ เป็นงาน แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้า หก จุดนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ หก จุดนะครับ ระบบความปลอดภัยให้รอบคันนะครับ ด้านล่างใส่ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกงานโครเมียมด้านล่าง ผมทำการขัดเก็บงานครับโครเมียมด้านหลังให้นะครับ แต่พามาดูก่อนกล้องมองหลังครับมีให้เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับห้องโดยสารนะครับด้านหลังนะครับ ถือว่ากว้างเลยนะครับแถวสามปรับพับลงไปได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็น power ครับมีให้ด้านหลังนะครับไว้ใช้งานนะครับถาดรองมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อไหล่ด้านล่างชุดประแจแม่แรง นะครับมีให้ครบแล้วนะครับคันนี้ให้ดูสภาพของตรงงานฝาท้ายนะครับ สภาพเดิมทั้งสองฝั่ง นะครับกระบอกโช้คเดิมๆนะครับตะเข็บด้านท้ายไม่มีรอยบุบ นะครับด้านท้ายซีเดิมๆนะครับอันนี้คือคราบกาวนะครับคราบเศษฝุ่นนะครับผมทำการขัดเก็บงานให้นะครับแต่ผิวพรรณด้านข้างสภาพสวยนะครับให้ดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับถ้ามองพับเบาะลงไปนะครับความ กว้างนะครับความลึกของเจ้าตัว Pajero คันนี้นะครับถือว่าได้ความนะครับอ่าอเนกประสงค์ในการใช้งานในครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับนะครับพอมาผมพาไปชมครับด้านในนะครับเบาะแถวสองฝั่งขวานะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับสภาพเป็นอาร์คเดิมสวยเลยนะครับคันนี้น่าใช้งานออปชั่นที่มาถือว่าครบเลยนะครับแผงประตูสมาร์ทที่โครงสร้างงานเสาเอด้านในนะครับฝั่งขวา หัวน็อตไม่มีการแกะการขยับนะครับด้านในสภาพเดิมซอกเดิม นะครับรอยซอกเป็นอาร์คด้านหน้านะครับโครงสร้างครับริ้วรอยเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเบาะปรับคนขับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้อย่าปิดเบาะผมทำการแก้ไขเก็บงานให้นี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการเก็บงานนะครับต่อมาผมพามาชมนะครับในส่วนของนะครับด้านใน นะครับเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเครื่องยนต์นะครับยังสภาพดีอยู่เลยนะครับขออนุญาตทำการเปิดประตูให้ดู เครื่องยนต์รอบนิ่งเลยครับดีเซลขนาด ศูนย์จุดห้า ไมล์เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปกับรถปี สองพันสิบหก สิบห้าจุดสิบหก นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยสภาพเดิมนะครับหน้าจอดิจิตอลตรงกลางพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แล้วนะครับระบบงานแอร์นะครับเป็นงานออโต้นะครับ paddle shift มีให้เพราะว่าคันนี้ออปชั่นให้ครบแล้วในราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพวงมาลัยฝั่งขวาระบบล็อกความเร็ว cruise control มีให้ paddle shift ของเกียร์มือนะครับปรับเล่นเกียร์ครับด้านซ้ายด้านขวาไฟหน้าออโต้ตัดหมอกมีให้ที่ปัดน้ำฝนเป็นงาน rain sensor งานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอเดินโรงงานครับเชื่อมต่อบลูทูธมีแผนที่นำทางนะครับแผนที่นำทางมีให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญกล้องมองรอบคันนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยงานแอร์เป็นออโต้ออโต้ dual zone นะครับแบ่งอุณหภูมินะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับและระบบงานแอร์นะครับหรือตัว blind spot ด้านข้างของตัวกระจกนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบหัวเกียร์สภาพเดิมเป็นงานหนังหุ้มนะครับระบบของการขับเครื่องสองล้อสี่ล้อนะครับพื้นที่ลาดชันหรือพื้นที่ระนาบมีให้นะครับระบบล็อกความเร็วของตัวพื้นที่ลาดชันในการลงพื้นที่เนินนะครับมีให้นะครับระบบเบรกมือนะครับไฟฟ้านะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำกุญแจนะครับเป็นการกุญแจนะครับ keyless เรียบร้อยนะครับกุญแจผมมีให้สองดอกนะครับ วัสดุที่ประแขนตรงกลางเป็นงานหนังหุ้ม นะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหน้าจอคอนโซลด้านหน้านะครับคันนี้นะครับคู่มือของการใช้งานนะครับคันนี้นะครับผมมีให้ครบเลยนะครับสภาพเดิมนะครับสวยเลยถือว่าออปชั่นคันนี้ให้ครบนะครับคู่มือมีให้นี่ครับคู่มือของการใช้งานนะครับมีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดของการรับประกันเข้า book service นะครับผมให้ดูระยะระยะรอบของการเข้า book service นะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถนะครับ ครอบครัวนะครับ พี พี วี สายเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับในราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับกับเจ้าครับ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที Premium ครับสี่ครับตัวท็อปคันนี้ครับเป็นปี สอง พันสิบห้า จดทะเบียน สิบหก ครับ ราคาดีครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันปลายๆครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับ เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมก่อนได้เลยนะครับ ต่อมาผมพาชมในส่วนตรงงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับ แต่ให้ดูก่อนครับด้านบน ไฟด้านบนนะครับถอดลูกค้าสามารถทำการถอดออกได้นะครับเป็นตัวชุดตกแต่งของตรงงานไฟด้านหน้านะครับ ระบบไฟต่อตรงกับระบบตัวออโต้ไฟด้านหน้าเราจะใส่ก็ได้นะครับ หรือถอดก็ได้นะครับ ห้องเครื่องครับด้านหน้านี่คือสภาพแรกเข้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดให้ดูห้องเครื่องด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับของตัวนะครับอ่ามิตซูนะครับสี่สูบสิบวาล์วหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าที่มานะครับนี้ผมบอกเลยว่านะครับได้กำลังนะครับแรงม้าค่อนข้างจะสูงเลยกับเครื่องยนต์ครอบครัวสาย บี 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 เจ็ดหน้าของตัวขับสี่คันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยเสื่อมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องนะครับแต่การแปลงของตัวงานเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับสภาพเดิมเลยมาร์คสีแต้มสีตามรอยข้อต่อตามงานเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมครับงานฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องของการแกะการขยับนะครับอาจจะมีค่าเศษฝุ่นนะครับคือสภาพแรกเข้านะครับที่เกาะอยู่ตามนะครับงานฝากระโปรงนะครับให้ดูงานแก้ฝั่งซ้ายนะครับสภาพเดิมนี่คือสภาพแรกเข้าตามซอกตามมุมนะครับรูเจาะเดิมๆคานด้านหน้านะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับไม่เป็นจะเป็นงานงานฝั่งขวาสติ๊กเกอร์มอกนะครับไม่มีแกะไม่มีลอกนะครับด้านหน้างานครับฝากระโปรงไม่มีรอยบุบนะครับรูเจาะเดิมๆนะครับส่วนความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดสภาพเดิมนะครับเหลือก็สมอบนะครับผมทำการเก็บงานให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องเครื่องครับเก็บริ้วรอยด้านนอกด้านในปรับสภาพนะครับภายในครับภายนอกครับ นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าครับก่อนส่งมอบครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับอยู่ได้ไม่นานไม่นอนครับเพราะว่าราคาดีได้ในครอบครัวเจ็ดที่นั่งขับสี่นะครับคันนี้ไปใช้งานออปชั่นครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคัน ระบบ blind spot ครับชุดแต่งที่ไม่ให้มา และได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้า Mitsubishi ครับปาเจโร่นะครับ สองจุดห้า GT Premium โฟร์ วี ได้ขับ สี่ ครับรถปี สองพันสิบห้า คันนี้ครับจดทะเบียน สิบหก ครับ ราคาดีครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ เบอร์โทรนี้ครับ แอดไลน์นะครับทักเข้าสอบถามไลน์ของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขของการใช้แฟนนะครับกับทางผมครับเซเว่นกันได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจครับทุกอาชีพที่มีเอกสารชัดเจน ดอกเบี้ยครับเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ ปีครับ สองจุดสี่เก้า นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด เรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ครับ ไปเซ็นถึงหน้าด้านแน่นอน และก็มีบริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาโทรมาโทรเบอร์โทรด้านล่าง หรือแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์นะครับทักก็สอบถามรายละเอียดของต้นการจัดไฟแนนซ์ครับเบื้องต้นกับทางผมเซลเม้งครับหรือนะครับรายละเอียดของตัวรถครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องครับเพชรยนต์หรือรถมือสองนะครับผมจะพามาอัปเดตครับรถครับเข้าใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นรถที่มีอยู่ของทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาใหม่สุนวงศ์ครับพาจัดไปนะครับวันนี้ข้าทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ